หลุย
ค้างง้างไว้5 วิ1 2 3 4 5โยน
เจอ มันหนีมันหนีมันหนี
มันได้ของไอ้ดับไปแล้วไงไอ้เหี้ย
มันเห็นกูแล้วมันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว
มันหนีไหนมันหนีไปไหน
มาแล้วมาแล้ว มันมาจากกูสามครบเอาหน่อยเอาหน่อยตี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 หน่อยตีตลาดหน่อย
ตีอยู่ตีอยู่กำลังวิ่งไปไหนตรงไหนวะ
มาแล้วสามตัวเลยด้วยกันเลย
โอ้ยหลังเข้า
มีรถป่ะ
ล้มหนึ่ง
ไหว กูดูหลังให้มึงแอบก่อน
ล้มสอง
ไหวกูเอาหลังให้หลังเจ็บหลังเจ็บ
อีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้อีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้อีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้
ต้นไม้ไหน
ต้นไม้หน้ากูต้นไม้สีส้มเนี่ย เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วหลังต้นไม้อ่ะเห็นไหม
ปั๊มยาปั๊มยา
ตาย ล้ม
สวยหมดวะหมดมะ
ไม่เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
ยังอยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้อยู่กูนะขออยู่ก่อน
ปั๊ม ฉีกมา
ตาย วู้ฮู้ หมด ไอ้น้องเล่นกับใครไม่เล่น
สวย
มาเล่นกับ
นายปันพูดผิดพูดผิด นายปันยิงอาร์ค
เดี๋ยวปาระเบิดให้ระเบิดระเบิดวงระเบิดวงไล่ไล่ไล่
ตุ๊ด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 ไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือนกูเลยเทคนิคกูเลย แต่ว่าของกูคือตาย
มันอยู่หลังระเบิดวงอ่ะ
กูเข้าวงกูเข้าวงแล้วกูเข้าวงแล้วกูเข้าวงแล้วใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้ประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้ เล่นในวงเลยเดี๋ยวเอาเพให้เดี๋ยวเอาเพให้
ไม่มันมีก้อนหินให้เล่นไงใจเย็น กูเล่น M4 ดีกว่าระยะนี้ อยู่ปะวะเดี๋ยววะ
เนี่ยมันยิงอยู่อ่ะมีระเบิดปะตรง mark เลย
มันเคาะอะไรวะ
ว่านอนอยู่นอนอยู่พอดกูคิดว่ามัน
มันเคาะอะไรวะ
มันน่าจะเคาะผมน่าจะเคาะผม
เคาะ smoke มันเคาะ smoke มันเคาะ smoke
ใช่เหรออันนั้นเดี๋ยวกูดันไปกูดันไปหาเลย
เออ
มันคิดว่ามีงูหลังกูไอ้กลัวนะ
ไม่เจอ
หน้านอนอยู่มันนอนอยู่ไอ้ปันไม่อย่าเพิ่งไม่ต้องรีบมาก
กู smoke อัดแม่งเลย smoke กูเยอะ
น่ะมันยิงสแปมใน smoke อยู่เว้ยอีกตัวนึงอยู่ฝั่งซ้ายนั่นแหละเออ
นี่กูเจอละตัวนึงตัวนึงตัวนึงตรงปิงตรงปิง
อีกตัวหนึ่งบ้านเหลืองอ่ะบ้านเหลืองอ่ะปัน
เจ็บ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 บ้านเหลืองหลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพงฟ้า ค่อยๆมูฟเลย เชียร์เมียดอกให้กูเก็บด้วยมึงเอา
เฮ้ย
นั่นน่ะ
แล้ว
มันยิงกู
ปันอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้ นั่นแหละเออ
แล้วก่อนใจเย็นใจเย็น
มันยิงมาเห็นแล้วมาเห็นแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเห็นแล้ว เออ
วงมาวงมา
สวยอีกตัวหนึ่ง
เอ้ย แชมป์เว้ย
บอกแล้วก็ให้
winner winner chicken dinner